อืม สวยงามมากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ตอกไข่เข้าไปเลยนะคะ หนึ่งฟอง จากนั้นก็น้ำตาล หกสิบ กรัมนะคะ เติมนมเข้าไปเลย นม หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ยีสต์สองช้อนชา ไม่พอ อีกหนึ่งช้อนชานะคะ เติมลงไป ผสมให้เขาเข้ากัน จากนั้นก็มาผสมส่วนของแห้งนะคะ ใส่นมเข้าไป ยี่สิบแปด กรัมนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนชา ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยใส่เนยลงไปเลยนะคะ เนยปริมาณ ห้าสิบ กรัม อันนี้คือใช้สูตรของแม่บ้านสเปนคุณคอซีนานะคะ อยู่ๆก็อยากกินโดนัทขึ้นมาก็เลยหาสูตรใน YouTube ดีกว่าง่ายดี สรุปว่าพอพิมพ์เข้าไปแล้วขึ้นมาทันทีทันใดก็เลยใช้สูตรนี้เลยแล้วกัน เห็นของเขาสวยงามมาก แต่ของเธอใช้เป็นเครื่องนวดนะคะ เครื่องนวดอัตโนมัติเครื่องนวดใหญ่ อันนี้คือจะใช้เครื่องนวดแบบมือถือต่อ จินาจะใช้เครื่องนวดนี้นวดไปนะคะ จนกว่าเขาจะเนียนดี เดี๋ยวมาเจอกันตอนเนียนนะคะ ใช้เวลานวดทั้งหมดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ รู้สึกว่านานมากเลย ทาน้ำมันนิดนึงนะคะ จากนั้นก็นวด พักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวก็มาปั้นเป็นก้อนกันต่อ ได้แล้ว ขยายขึ้นมา ทาน้ำมันที่มือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทาบนรองพื้นด้วย แบ่งให้ได้ก้อนละประมาณ สี่สิบห้า กรัมนะคะ โอ้ ห้าสิบ กรัม โอเค ห้าสิบ กรัมก็ได้ แบ่งครบหมดแล้วนะคะ ก็มี สี่สิบห้า บ้าง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ก็เฉลี่ยว่าอยู่ที่ สี่สิบห้า กรัมนะคะ จะว่าไปแล้วก็ไม่เหมือนเจ้าของสูตรสักทีเดียวนะคะ ด้วยความที่ว่า จินาลืมใส่ ไข่สองฟองนะคะ จาก จากสูตรเดิมของเธอคือไข่สองฟอง แต่จินาลืมไปใส่ไข่แค่ฟองเดียว ทำไปทำมาสรุปว่า ใช้แป้งสาลีทั่วไปด้วย ปกติแป้งสาลีเจ้าที่จินาทำเนี่ยคือแป้งเขาจะ จะ อะไรนะจะชื้นง่ายมาก คือต้องใส่ปริมาณน้ำน้อยๆ ก็เลยกลายเป็นว่าโชคดีไป ใส่ไข่ฟองเดียวกับสูตรของเธอคือพอดีเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ ไปดูเจ้าของสูตรได้เลยนะคะ แม่บ้านสเปนคุณคอซินา คือของเจ้าของสูตรเนี่ยเขาจะใช้กระดาษไขในการรองนะคะ อันนี้คือทำกินเองก็ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้กระดาษไขละ ด้วยความที่ว่าอยากจะทำให้เสร็จเร็วๆตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้ว ต้องรีบนอนด้วย ทำเผื่อไว้พรุ่งนี้จะพาไปที่ทำงานด้วย โคตรเข้าห่อไปทุกวันเลย ออกมาเป็นยังไงเนี่ย อยู่ๆที่ทำงานวันนี้ก็นึกอยากจะกินโดนัท ไปหาของตัวเองก็ประมาณว่าจะต้องคิดสูตรนู่นนี่นั่นคือนานไปไหม ก็เลยเอาสูตรที่อร่อยอร่อยของยูทูบเบอร์ที่เก่งๆมืออาชีพ มาทำตามดีกว่า จะได้ง่ายๆไม่ต้องคิดมาก ไปดูใน TikTok นะ เขาจะใช้มือจิ้มเหมือนกัน แล้วก็หมุนๆอย่างนี้ ในเรียก็มีไอ้คลิปสั้นๆของ YouTube เขาก็จิ้มแล้วก็หมุนหมุนหมุนใช้สร้างอาชีพได้ด้วยเนี่ย ถ้าใครขยัน ทำขายไปตั้งร้านน้ำชา ตั้งโต๊ะขาย หรือไม่ก็ฝากเขาขาย เดี๋ยวนี้เขามีการขายออนไลน์กันแล้วอะลงเพจลง Facebook ตอนนี้ก็ปั้นเสร็จแล้วเจาะรูเสร็จแล้วก็มาปิดฝากันเลย ลองทอดก่อนลูกแรกนะคะ อืม สวยงามมากเลยนะคะ แต่ทอดออกมาไม่ค่อยสวยเหมือนต้นตำรับเลยอะด้วยความที่ว่าเร่งรีบนะคะ ไม่ทันที่จะรอให้เขาพองด้วย แต่ออกมาสวยงามมากเลยอะขนาดว่าไม่ได้เท่ากับอาจารย์ที่สอนไว้ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ อืม หวานกำลังดี อร่อยเลยอ่ะ ถ้ายังไงก็ไปดูต้นตำรับเลยนะคะ มือไม่เป็นสุขด้วยชอบพลิกไปพลิกมา แต่รสชาติโอเคมากเลยนะคะ อร่อยมากเลย